สวัสดีและยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยคุณครูสิรินภามนทาพงศ์หรือครูพานั่นเองนะคะ วิชานี้นะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน วันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกของมดนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย เด็กๆคะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบรรยายวัฏจักรชีวิตของมด และเปรียบเทียบวัฏจักรของสัตว์บางชนิดได้นะคะ เด็กๆ เรามาดูกันต่อไปเลย เด็กๆเห็นภาพที่คุณครูนำเสนอบนหน้าจอไหมคะ ไหนเด็กๆลองเดาสิคะ มันตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้อยู่แล้ว มดแดงนั่นเอง ใช่ไหมคะ ใช่เลย วันนี้คุณครูให้ดูง่ายมากเลยใช่ไหมคะ โลกของมดแดงนะคะ ดูสิคะ มีอะไรคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงในภาพวาดที่ครูวาด เป็นวงจรชีวิตของมดแดงนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเด็กๆดูสิคะ มันมีอะไรบ้าง มันมีไข่ มันมีตัวอ่อน มีดักแด้ แล้วก็มีตัวเต็มวัยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูอีกภาพหนึ่งชัดๆกันดีกว่า เด็กๆดูสิคะ อ่า ไข่ S มี S ด้วยนะคะ S ไข่หลายฟองเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า มีไข่เสร็จแล้วก็มีอะไรคะ ตัวอ่อน เด็กๆมาดูสิคะ ตัวอ่อนของมัน มีภาษาอังกฤษด้วย มองเห็นไหมคะ คุณครูบังอยู่ มันชื่อว่าเรือว่า เรือว่าตัวอ่อน ต่อไปนะคะก็เป็นดักแด้ เด็กๆเห็นไหมคะ ผู้ผ่าดักแด้ ต่อไปนะคะเป็นตัวเต็มวัย adult นะคะ adult ตัวเต็มวัย เห็นไหมคะ อันนี้คือวงจรชีวิตของมดนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ ต่อไปรู้จักวงจรชีวิตของมดแล้ว เราไปดูต่อไป เรามาดูในเรื่องของการทำรังของมดแดง เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ตามต้นไม้ บ้านคุณครูก็มีนะคะ การทำรังของมดแดง มดแดงมันจะใช้ปากกัดใบไม้ แล้วมันก็จะดึงเข้าหากัน แต่ถ้าเกิดใบไม้อยู่ห่างกัน มันก็จะเอาปากคาบเอวของมดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็คาบต่อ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 กันไปเป็นโซ่เลยนะคะ แล้วก็ดึงใบไม้ที่อยู่ห่างกันเข้ามาจนชิดกันเลยนะคะ จากนั้นมดงานมันก็จะคาบ ตัวหนอนระยะสุดท้าย ซึ่งตัวหนอนเนี้ยมันจะมีต่อมใยบริเวณหัวมันก็จะพ่นออกมาทางปากของตัวหนอนเพื่อยึดใบไม้ ให้ทำไมคะ ให้เกาะกัน จนเป็นรังของมันนั่นเอง นี่ไง เห็นภาพไหมคะเด็กๆ รังมดแดงที่เป็น ผลงานของเจ้ามดตัวเล็กๆ หลายๆตัวรวมกัน โอ้มาน่าอัศจรรย์มากเลยเนาะ เออ การทำรังของมดแดงเนี่ย นี่ไงที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นี้ ที่มันกอดเอวกันแล้วก็รวม จับจับต่อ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 กัน ทำให้ดึงใบไม้มารวมกันได้ แบบนี้ไงคะ โอ้ เจ้ามดตัวเล็กนี่เก่งจริงๆเลย การทำรังของมดแดงนะคะ ต่อไปเรามาดูอาหารของมดแดง ดูสิคะ เด็กๆเคยเห็นไหม มันกินอะไรนะ โอ้ มดมันก็จะชอบกินน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่มดแดงน่ะ มันดูที่ปากของมันก่อน ปากของมดแดงนะคะ จะพบว่ามันใช้กัด แล้วก็ใช้กิน รวมไปถึงใช้ดูดของเหลวต่างๆที่มาจากพืช เช่นดูดน้ำเลี้ยงของพืช ของเหลวที่แมลงต่างๆได้ขับถ่ายออกมา รวมถึงการกินพืชที่ตายแล้ว หรือชิ้นส่วนของซากสัตว์ที่ตายแล้ว มันจะออกหากินได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ มดมันจะกินอาหารได้หลากหลายมากเลย แล้วเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ เวลาถ้าเกิดมีตัวอะไรซากสัตว์อะไรที่ตายอยู่ เช่นปลาแห้งจิ้งจกตุ๊กแก งูอะไรที่ตายนานๆแล้ว มันจะมีมดไปเกาะกินซากแห้งๆ มันก็สามารถกินได้ด้วยนะคะ โอ้ มันกินหลากหลายมากเลย อืม ต่อไปดูมดที่กำลังกินอยู่ ดูสิคะ กำลังเกาะกำลังกินอยู่ เด็กๆลองดูสิคะ อ้าว ต่อไป เป็นอะไรคะ ไข่ของมดแดงก็สามารถมาทำเป็นอาหารให้เรารับประทานได้ ไหนใครเคยรับประทานคะ อาหารที่มาจากไข่มดแดงทำได้หลากหลายหลากหลายเมนูเลยนะคะ โอ้ แล้วมันยังให้โปรตีน ไขมันคอเลสเตอรอล โอ้โห มันมีคุณค่าทางอาหารมากมายเลย ภาพที่เห็นอยู่ภาพขาวๆนี่ก็คือไข่ของมดแดงนั่นเอง เอามายำ เอามาแกง เอามาห่อหมก เอามาทำได้หลายชนิดเลย โอ้โห น้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มันสามารถนำมาทำเป็นอาหารเพื่อให้เรารับประทานได้อีก โอ้โห ประโยชน์มากมายเลย ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีใบงาน ให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปวัฏจักรชีวิตของมดแดงแล้วก็ระบายสีมาให้สวยงามนะคะ แล้วครั้งต่อไปเราคุณครูจะให้เด็กๆมาทำคอนโดมดแดงกัน เด็กๆเคยทำไหมคะ ถ้ายังไม่เคยทำเดี๋ยวครั้งหน้า เรามาทำคอนโดมดแดงกันดีกว่า คอนโดมดแดงก็คือที่อยู่ของมดแดงนั่นแหละ เราจะทำอย่างไร เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกัน คุณครูจะสอนให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ